มาครับผม ไปขุดภาคเก่าๆมาเล่นอีกแล้ว จริงๆจะเรียกว่าภาคไม่ได้สิ มันคือ spin-off ครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นนั่นแหละ ดองไว้ ตั้งแต่สมัยมันลดราคา และมันก็คือ Assassin's Creed Freedom Cry นะครับ เป็น spin-off ของภาค 4 นั่นเอง Black Flag ภาคโจรสลัดนะ อย่างเดียวที่ผมรู้มาจากภาคนี้ก็คือ ตัวละครหลักจะเป็นผู้ช่วยกัปตันเอ็ดเวิร์ดแคนเวย์ซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ละ นี่แหละ แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาแยกตัวออกมาจากเรือของเอ็ดเวิร์ดแคนเวย์นะครับ แต่พูดจริงๆ ผมจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแหละ ตั้งแต่เล่นภาค Black Flag มาเกือบ10 ปีแล้วอ่ะ มันเลือนลางมากเลยตอนนี้ แต่จำได้อย่างเดียวว่ามันเป็นภาคที่สนุกสุดๆเลย ในความรู้สึกตอนนั้นนะ มาลอง spin-off กัน อะไรเนี่ย ไปจับตัวชนเผ่ามา แต่เหมือนยุคเคนเวย์มันไม่มีอะไรแบบนี้ปะ จำไม่ค่อยได้ครับ ไปลองดูกันดีกว่า อาติวาวใช่ เริ่มคุ้นละ จะว่าไป Assassin's Creed นี่ตั้งชื่อตัวละครไปแต่ตัวออ่างอะไรเงี้ย เอ็ดเวิร์ด อีวี เอวอ อัลแต แถวแถวแซงโดแมง ปี 1735 อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเป็นภาคก่อนภาคไอ้ภาค 3 ไง แถวนี้น่าจะโดนฝรั่งเศสยึด อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว Freedom Cry กูมาปลดปล่อยทาสอีกแล้วปะเนี่ย Liberation คือเพิ่งเล่นไปก่อนหน้า แต่นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดทีหลังนะ อันนั้นมันปี 177 กว่า
The parcel is with the Templar Admiral on the lead ship, Captain.
นู่นน่ะ พัสดุอยู่กับนายพลเทม พาที่เป็นผู้นำ
Once it leaves the Order, it will be lost.
เรือกัปตัน ถ้ามันส่งให้ The Order มันจะหายสาบสูญไป
The parcel itself is less interesting than its intended recipient.
พัสดุ มันน่าสนใจน้อยกว่ามันส่งให้ใคร
Let's eliminate this errand boy Admiral and unmask the true Templar threat.
มากำจัดนาย พลน้อยนั่นก่อนเถอะ แล้ว เปิดโปงภัยคุกคามที่แท้จริงของเทมพากัน เปิดมาก็ให้สู้กัน เลยเหรอ
When I became an assassin, I swore to leave piracy behind.
ในตอนที่ ฉันกลายมาเป็น assassin ฉัน สาบาน ว่าจะทิ้งเรื่อง
But the old methods have served the creed more than once.
การปล้นไว้เบื้องหลัง แต่วิธีการเก่าๆมันก็ใช้ได้ดีกับสมา
Everything is permitted after all, Captain.
พันธ์ได้มากกว่า ไม่มีข้อจำกัดอะไรห้ามใช่ไหมล่ะกัปตัน
Aye, and often it is necessary.
ใช่ และบ่อยครั้งมันก็คือสิ่งจำเป็น มาบุก แล้วนะ
Loose all and trim sharp to the wind!
ให้โจมตีทัพเรือเทมพา ทำลายเรือกองหนุนทั้ง3ลำก็คือให้เก็บให้หมดว่างั้นเถอะ เดี๋ยวขอรื้อฟื้นความทรงจำก่อนนะ มอต้า อ๋อไอ ปืนใหญ่มา
Ease us
ใจเย็นดิ ยังไม่ทันได้เปิดเลย โอ้โห
They're too strong for us.
อันนี้อะไร อ๋อ ปืนเล็กปืนเล็กโอ้แล้วเลือดมันอย่างเยอะ
Mainsails into the wind!
เก็บลำเล็กก่อนดีกว่า เฮ้ย ทีเดียวแตกเลยเหรอ จำได้ว่าปืนลูกตุ้มหน้าเรือมันโคตรเบาเลยนะ โอเค ทิ้งทุนได้ เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรต่างจาก Black Flag มา
Unfurl mains! Let's move!
ว่าแต่เรามีปืนใหญ่ mortar ด้วยไหมเนี่ย จำได้ว่าตอนนั้นมันต้องไปหาอะไรอัพ โอ้โห ลูกไฟเลยเหรอ จำได้ว่าเมื่อก่อนเราต้องอัพเรือก่อนถึงจะมีนะ เลือดไม่ค่อยลด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ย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  มาเป็นหากระสุน มี mortar ครับ สบายละ ลดเยอะไหม ใช้ได้อยู่ แต่อย่ากันนั้นเลย เก็บลำเล็กก่อนดีกว่า จะได้ไม่งงทิศ ไป โอ้ย วืดหมดทุกดอก ใจะเย็นนะลูกพี่ มาแล้วไง เป้า mortar ไปครับ เพ่นก่อนละ ทิ้งทุ่น เอาไว้กันไม่มันตามมานะ อุ้ย ตกกระจาย จู่ๆก็ขับเรือมาชนทุ่นเรากำลังปล่อยพอดี เสร็จละ ไอ้ลำเล็กเตรียมตัวล่มได้เลย สวนด้วย ไม่ทันแล้ว
Douse the royals and tops!
แป๊บนะแป๊บนะ ขอตั้งหลักก่อน เอาละ แตกไปซะ
Fasten yourselves!
ย่างอีก มาแล้วไง
Get the mains free!
ต้องเพ่นแล้วแหละ โหดักหน้าหมดเลย ผ่านฉลุยครับ ดิบเรือโชว์ไปทีหนึ่ง เอาละตาแกละ เรียบร้อย ต่อไปก็ขึ้นปล้นสะดมกัน
Trim the yards off the wind!
quest มีตัวเลือกให้ด้วยว่าจะเทียบท่าหรือจะจมก็ได้ ไม่เอาอยากเทียบท่า
Studs out! Let's get moving!
จะได้มีการต่อสู้หน่อย มาแล้วจ้า ฆ่าลูกเรือ10กัปตัน1เจ้าหน้าที่2นี่คือฆ่าหมดเรือเลยป่ะเนี่ย เจ้าหน้าที่2คนน่าจะเป็นรองกัปตัน พวกติดยศนั่นเอง ไม่โดนว่ะ ติดขอบเรือหมดเลย เรือเราเตี้ย เรือมันสูงกว่า โอเค ประชิดตัวก็ได้งั้น เชือกนี่จำได้ ไปละจ้า เห็นไหม เห็นแล้วเหรอ อุ้ย เฮ้ย มันฟันดัก ยังไม่ทันขึ้นเรือเลย เลือดหายไปครึ่งแล้ว เพราะมึงเลย บังอาจนักหนา โอเค ภาคนี้ระบบ เคาน์เตอร์ป้องกันง่ายอยู่ ใช้ได้ Defend เหรอให้ปกป้องไอ้หมอนั่น ทำไมล่ะ มันเป็นใคร ก็ไม่มีใน quest นี่หว่า อุ้ยแต่เก่งใช้ได้นะ ไอ้มีกระโหลกขึ้นหัวนี่น่าจะเป็นไม่ officer ก็กัปตันแล้ววะ เออใจเย็น ใครเขาให้หลอนหลังกันไม่ใช่ assassin ซะหน่อย อ้าว ไอ้นี่ต่างหาก officer ไล่กะโหลกเมื่อกี้คืออะไรวะ กัปตันอยู่ข้างบน ยังดีนะที่ชี้เป้าให้ เอ้ย ลูกเรือ-1บังอาจมากกัปตัน ตายซะ มีคำสั่งเสียอะไรไหมไม่มี โกบิโลให้ลงไปข้างล่าง ห้องเสบียงใครเนี่ย อ๋อนายพลเทมผ้ามาอยู่นี่นี่เอง โอเคมี skill รวบ2สบายละ นึกว่ามี skill ระยะไกลคนเดียวงั้นเหรอ นอนอยู่ตรงนั้นแหละอ้าวสวบไม่ได้แฮะ ภาคนี้มันซ้ำคนล้มไม่ได้เหรอ เฮ้ยจะตาย ไม่ได้ละ Hidden Blade สู้ไม่ได้ เอาหยิบดาบก็ไม่ขึ้น บังคับแล้วล่ะโอเค ไหนดูหน่อยพกอะไรมาบ้าง ขอเน้นๆเลยนะ โอ้โห11ไม่รู้ย่อมาจากสกุลอะไร นี่เลยพัสดุ สมบัติเต็มเลยอ่ะขอได้ไหม สักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้ มีตาประทับของเทมผ้า
Bastien Joseph,
บัสเตียนโจเซฟ
Port-au-Prince.
พอร์ตูปินส์
What business do Templars have here?
พวกเท มผ้ามีธุระอะไรกับที่นั่น
Captain!
กัปตัน
More French vessels at our tail!
ยังมีเรื่องพวกฝรั่งเศสตามเรามาอีก เดี๋ยวนะสัญลักษณ์เป็นอังกฤษไม่ใช่เหรอวะ
Too many!
โคตรเยอะ เลย
We'll retreat through the storm!
เราต้องถอยไปทางพายุ
We will be smashed ashore!
เราจะ ชนเข้ากับชายฝั่งนะ
A worse fate awaits if we let this land in Templar hands!
จะมี ชะตากรรมเลวร้ายรอเราอยู่ ถ้าเราปล่อยให้ดินแดนนั่นตกอยู่ในมือของเทมพา
Aye, Captain!
ได้ครับกัปตัน ให้หลบหนีผ่านพายุ
The captain!
ได้ยินที่กัปตันพูดแล้วนี่
Captain,
ไปสิ
there's no hope.
กัปตันนั่นมันไม่มีความหวังเลยนะ
Rescue yourselves! I must stay with the ship!
ช่วยเหลือตัวเองซะ ฉันต้องอยู่กับเรือลำนี้
I will stay with you.
ไม่ผมจะอยู่กับคุณ โอ้โห หากระสุนมาแล้ว
They're closing in!
พวกมันใกล้เข้ามาแล้ว นี่เกือบไป
Ready to fire! They draw ever closer!
พวกมันใกล้เข้ามาขึ้นอีก
Keep clear!
ชิบหายแล้วสึนามิ หลบพ้นไหมเนี่ย อุ้ย เป็นลูกเลยทีเดียว
Gaining on us!
พวกมันกำลังดึงเราเข้าไป เราขอบได้ไหม โอเค เลือดเรือยังไม่ลด โดนดูดครับแป๊บนึง เฮอริเคนมันดูดเราเข้าไป ต้องเบี่ยงเรือหลบ ด้านขวาก็มีอีกลูก อะไรเนี่ย ยังมาอีกเหรอ
Ease off the wind!
ทางลมไปทางตะวันออก โอ้โห แล้วตะวันออกมีสึนามิ
Loose and trim too!
โดนไหมเนี่ย ปึ๊บ เกือบแตก หลบไม่พ้นครับรอบนี้ เสียลูกเรือไป6 คน
Every last scrap of duck on the wind!
ใช้สปีดไม่ได้ ระหว่างอยู่ในพายุ
That's done it. Storm Adewale!
โดนอีกทีเดียวแตกแน่ ไม่ไหวแล้ว อ้าว น่าจะผ่านแล้วล่ะ เดี๋ยวนะลูกเรือไปไหนหมด ทำไมเหลือเราคนเดียว แบบนี้จะบังคับใบเรือยังไงอะไรวะ เรียบร้อยครับ คว่ำ แตก memory 1ความสงบก่อนเกิดพายุ เอามีภารกิจเสริมด้วยเหรอ ให้ตามหา นายพลเรือด้วย spyglass แว่นส่องทางไกล และให้ใช้ปืนใหญ่ mortar เซอร์ไพรส์ทัพเรือ ไม่รู้ quest ย่อยมันแจกตอนไหนผมไม่ทันดู เลยไม่ได้ทำตาม quest เลย เพิ่มความท้าทายขึ้นมาได้อีกหน่อย แล้วไอ้ซองพัสดุนี่รอดมาได้ยังไงเนี่ย ที่ไหนจ๊ะ เมืองชัดๆ ไม่มีใครมาเจอเองเลยกันเหรอ ค้าทาสนี่หว่า ทะเลคาริเบียนสมัยก่อน ชัดแล้วแหละครับ Freedom Cry อิสรภาพร้องไห้ ใครกัน นางหมูสกปรกไม่นะ นี่แกจะต้องชดใช้ด้วยหู ดาบ ความคมอยู่ตรงไหน อย่าบอกว่าจะใช้บาดทะยักในการฆ่า
The Templar can wait.
พวกเทมพลา ต้องรอไปก่อน
This woman must not suffer.
ผู้หญิงคนนี้จะต้องไม่ทรมาน ให้ฆ่า Overseer ผู้คุม เฮ้ยจะยิง ช้าก่อนไอ้สอง เมตตาด้วยเถอะ ทำไมวิ่งมาแทงเลยไม่ได้วะ หรือเพราะว่าถือดาบอยู่
Oh, merci bon Dieu.
ขอบคุณพระเจ้า
Désolé.
ขอโทษที
I have nothing to offer but thanks.
ฉันไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากคำ ขอบคุณ
Nothing else is needed. As a boy, I fled the same fate.
ไม่มีอะไรที่จำเป็น ในตอนที่ฉันเป็นเด็ก ฉันก็หนีจากชะตากรรม เดียวกัน
Why would you risk recapture?
ทำไมคุณเสี่ยงหนีการโดน
Men of principle know the bigger risk is to turn away.
จับล่ะ คนที่มีหลักการย่อมรู้ว่าความเสี่ยงที่ใหญ่กว่านั้นคือการหันหลังให้
I'm looking for Bastien Joseph.
ฉันกำลังตามหาบัสเตียน โจเซฟ
You know her?
คุณรู้จักนางไหม
Moi-même,
แน่นอนว่าไม่
m'pa konnen. But any fine gentleman may lead you to her.
แต่อาจจะมีสุภาพบุรุษ คนดีสักคนหนึ่งที่นำทางคุณไปหานางได้
Too late for this one.
แต่สายไปแล้วสำหรับไอ้นี่
Find another in town.
ไปหาคนอื่นในเมืองซะ
The thanks is now mine.
ผมได้รับคำขอบคุณแล้วตอนนี้
Do you have a place of refuge?
แต่คุณมีที่สำหรับหลบภัย แล้วเหรอ
My family waits in the mountains.
ครอบครัวฉันรออยู่ที่ภูเขา
Demon, Gemon.
ถ้าข้ามเขาไปแล้วก็ ยังจะมีเขาอีกมากมาย
Que Dieu soit avec vous.
ขอพระเจ้าไปกับคุณ Liberate Slave หนึ่ง ตามหาสุภาพบุรุษคนดีคนนั้น ในแผนที่มันจะมีสัญลักษณ์คนขายอาวุธแถวนี้ ไม่เห็นจะมีทางไปเลย แต่ก็ไม่มีตังค์อยู่ดี เฮ้ย ยามงั้นเหรอ ชัดเลย ผู้คุมกำลังตามหาทาสที่หนีไป เลยจะขอความช่วยเหลือถ้าพวกเขาเห็นคุณ คือผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ภาคนี้ก็จะเล่นเรื่องทาสอีก ทางที่มันมี Liberation แล้วอ่ะ อันนั้นก็ปลดปล่อยทาส Freedom Cry ก็ยังจะ ปลดปล่อยทาสอีกเหรอ ถึงแม้จะเกิดขึ้นกับคนละเวลาก็เถอะแต่มันคาบเกี่ยวกันสุดๆเลยนะ แถมยังเป็นทวีปอเมริกาเหนือเหมือนกันด้วย แต่อันนี้น่าจะเป็นแถวทะเลใต้ ซึ่งไม่ใช่อเมริกาแต่เป็น แคริบเบียน มันอยู่ทางใต้อเมริกาอีกทีนะ อะไรอีก Side quest punishment ลงโทษ โอ้โห จับหัวจุ่มน้ำ สองตัว ต้องไปช่วยแล้วแหละ เดี๋ยวมันตาย ให้ปลดปล่อยทาสจากการโดนลงโทษ แต่ไปช่วยแบบลับๆไม่ได้อะต้องบุก โอเค ทำด้วยความเร็วสูง มันไม่ยอมโจมตีเว้ย ทำไมเนี่ย Human Shield อ้ายมาจากไหนล่ะเองเนี่ย เนี่ยมันเสียบต่อไม่ได้อะมันไม่ยอมโจมตีอ่ะ ขนาดวิ่งเข้าชนมันขนาดนี้ ปลดปล่อย สองคน Resistant Resistant ที่แปลว่าต่อต้านอะนะ แปลว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกแอฟริกาที่ สเปนมันขนเป็นทาสข้ามทวีปมา ใช้ Eagle Vision ตามหาเป้าหมาย อ๋อ ยังอีกไกล กล่อง มีระเบิดด้วย ไม่เจอเป้าหมายครับ ไหนดูซิทำอะไรได้บ้าง เอามาวางทำไมบนหลังคาเนี่ยฮะ อุ้ย มีเวลานับถอยหลัง ชี้หายละ ไปทิ้งก่อน ไปแล้วจ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอโทษ ขอโทษ แค่ดองระบบ โอเค มันต้องอยู่แถวนี้แล้วแหละ วงเขียว โอ้โห เหลืองกันใหญ่ แตกตื่น ฮันแน่ ใครล่ะเนี่ย ให้สะกดรอยตาม Gentleman to Hotel เอ้ย Brothel โรงแรมนั่นแหละ ผู้หญิงของมาดามโจเซฟ เป็นคนที่สวยที่สุดข้างนอกปารีส ไม่ทัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครพูด ขอให้สนุกครับท่าน และไม่ต้องกลัวไป คุณจะไม่ต้องแข่งกับผม เพราะหัวใจของผมนั้นมันอ่อนแอเกินไป เหมือนมีคนจะไปแย่งสาวกัน ต้องเป็นไอ้นี่แน่เลย และเสียงมันมาสักไกล จะไปโรงแรมอย่างนั้นเหรอ จริงๆจะบอกว่าเป็นโรงแรมก็ไม่ได้นะ brothel มันแปลว่าซ่องนะ และที่ว่าแข่งขันกันนั่นหมายความว่า แย่งตัวสาวกันแน่ๆแบบนี้ นั่นอะไรน่ะ สัญลักษณ์รูปค้อน ประมูลทาสแน่เลย แต่ยังก่อนมีภารกิจต้องตามไอ้หมอนี่อยู่ นี่อะไรอีก พาทาสเดินขบวนเหรอ เป็นสัญลักษณ์คนเกาะเป็นรถไฟกัน ใช่เลยคอนวอย การควบคุมตัว ไม่มีทางไปแล้วอะ ตกใจอะไรอย่ามีพิรุธสิ ตึกนั่นเหรอ มีอยู่ตึกเดียวแหละที่มันเลี้ยวไป ไม่ต้องหันมานะ นั่นแหละ ทำดีมาก เข้าไปแล้ว เข้าไปในซ่อง มีชื่อด้วย เดมลาโลส ไอ้ตรงกลางนั้นอ่านไม่ออก ให้ไปแอบฟังบทสนทนา ไปอยู่ระหว่างประชาชนสองคนเพื่อปิดบังตัวตนได้ ให้3เลย
You think me a traitor?
คุณคิดว่าฉันคือคน ทรยศงั้นเหรอ
Slaves will be safer for it.
พวกทาสจะปลอดภัยกว่าถ้า
Monsieur
เป็นงั้น
They felt safe at the plantation.
คุณผู้ว่า
Do you think they would rebel?
หากพวกเขารู้สึกปลอดภัยที่ไร่และคิดว่าพวกเขาจะกบฏงั้นเหรอ แน่นอน มันคือธรรมชาติของสัตว์
The only currency that motivates them.
ความรุนแรงเป็นสิ่งเดียวที่กระตุ้นพวก เขา
Like coin to you.
เหมือนกับเงินสำหรับคุณ
Want to protect your African friends.
ถ้าคุณต้องการปกป้องเพื่อนแอฟริกันของคุณแล้วก็
Quiet them down.
กระจายคำพูดซะ
Nice.
และเงียบพวกมันลง
You need not describe.
มิฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอก ฉันรู้คุณจะทำอะไร โอ้ยจะหลุดวงแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
The overseers have
ฉันไม่สามารถยกมือขึ้นเพื่อทำร้ายแมงวันได้หรอกแต่พวกผู้คุมมีสิทธิ์ที่จะลงโทษตามที่เห็นว่าเหมาะสม
I will deliver your message.
นั่นจะไม่จำเป็น ฉันจะส่งข้อความของคุณให้
The cost will be high.
แต่ต้นทุนมันสูงหน่อยนะ
Both profit by.
เราทั้งคู่ต่างได้ประโยชน์จาก
Is there any other service you require?
มัน ยังมีบริการอื่นที่คุณต้องการอีกไหม ผู้ว่า
Oh, an old man like me.
ชายแก่อย่างฉัน นะ
I dare say Guzan has exhausted me already.
ฉันกล้าพูดได้เลยว่า กูซานทำฉันเหนื่อยแล้วแหละ
Then show yourself.
งั้นก็ใส่หัวออกไปซะ โอ้โห ไล่ผู้ว่ากันอย่างนี้ แล้วไอ้แดงๆนั่นใคร ผู้ติดตามเหรอ แปลว่าผู้ว่าจัดกูซานไปแล้วเรียบร้อย แล้วเจ๊คนนี้ก็ท่าทางจะเป็นบัสเตียนโจเซฟใช่ไหม โอเคออกไปละ สบายตัวเรียบร้อย อ๋อจดหมายนี่เหรอที่ต้องไปประกาศ มีพัสดุมาส่งครับ ช่วยเซ็นรับให้ด้วย
Madame Joseph.
มาดามโจเซฟ
Expecting a package.
กำลังรอพัสดุอยู่หรือเปล่า มันเหรอแต่ไม่ใช่นายนี่
But not you. Where's l'Admiral?
นายพลไปไหน
I see.
ฉันเข้าใจละ
And do you mean for me to meet the same fate?
และนายก็ต้องการให้ฉันพบกับชะตากรรมเดียวกันใช่ไหม
Look around.
ดูรอบๆสิ
One threat, and these men
คุกคามให้ครั้งเดียว และคนพวกนี้จะจบ
will end you.
Bring no threat.
ชีวิตนาย ฉันไม่ได้จะทำอะไร
Tell me, how do the Templars allow you to carry on?
บอกฉันที ว่าพวกเทมพลายอมให้คุณทำอะไรแบบนี้ได้ยังไง
<laughs> I am only the messenger.
ฮะ ฉันก็เพียงแค่ผู้ส่งสาร
But before you judge,
แต่ก่อนที่นายจะตัดสินอะไร
remember,
จำไว้
the Templars' coin, like any,
เหรียญของเทมพลา
will buy the freedom of men like you.
ไม่ว่าจะ ยังไงก็จะสามารถซื้ออิสรภาพของผู้ชายอย่างนายได้
I know this mark.
ฉันรู้จัก เครื่องหมายนี้
You know nothing.
คุณไม่รู้อะไรเลย
You have the brand of a slave,
นายมีตาแห่งทาส
the eloquence of a scholar,
ฝีปากแห่งนักวิชาการ
hands
มือ
of a sailor,
ของกะลาสี
and an assassin's hood.
แถมยังมีฮูดของ assassin อีก
Few weapons.
อาวุธนิดหน่อยเหรอ
I think the storm stranded you.
ฉันคิดว่าพายุทำนายเกยฝั่ง
What do you need?
นายต้องการอะไร เรือสักลำ หรือว่าที่หลบภัย
These things can be had
ที่ของพวกนี้จะมีได้
for the price of this parcel.
ด้วยราคาของพัสดุ ชิ้นนี้
Need nothing I can't win for myself.
ฉันไม่ต้องการอะไร ฉันไม่สามารถชนะเพื่อตัวฉันเองได้
But prove that what you promise is true.
แต่พิสูจน์ซะ ว่าสิ่งที่คุณสัญญานั้นเป็นความจริง
And perhaps
และบางที
something can be.
บางอย่างก็สามารถจัดการได้
Is this your game?
นี่คือเกมของนายกันเลย
Very well.
ดีเลย
Then you will do me a favor.
งั้นนายก็จะช่วยฉันละสิ
Augustin Dufort
ออกัสตินดูฟอร์ด
is a very secretive man.
คือชายที่ เป็นความลับอย่างมาก
First find his plantation contact
ก่อนอื่นเลย ค้นหาผู้ติดต่อเขาใน
and give him this message from the gouverneur.
ไร่ และส่งข้อความจากผู้ว่าให้เขา ออกัสติน
Augustin will give you all the proof you need.
จะมอบหลักฐานทั้งหมดที่นายต้องการให้
Repeat this password.
พูด password นี่ซ้ำ
Sili Badodo Kabla va manger.
ถ้านายไม่ไปเข้านอน ปูจะแดกนาย
Sili Badodo Krabla va manger.
ถ้าคุณไม่ไปเข้านอน ปูจะกินคุณ
Pas mal.
ไม่เลว
A convincing
เป็นน้ำเสียงที่ใช้ได้เลย
baritone. Now I suggest you leave
ตอนนี้ฉันแนะนำให้คุณไปได้ละ
before my admirers get suspicious.
ก่อนที่แฟนของฉันจะสงสัย มีผัวแล้วก็ไม่บอก จบ Memory ที่2 A Common Enemy ศัตรูคนเดียวกัน